ที่เรื่องเล่าเช้านี้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับร้านถ่ายเอกสารมหาโหดในตำนานเจ็ดแผ่นเท่าไหร่นะสี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
แผ่นละหกสิบบาทเมื่อวานนี้สคบแถลงนะครับร่วมกับทางพาณิชย์จังหวัดครับก็คือสรุปว่ามีความผิดตั้งราคากำกวมไม่ชัดเจนแสดงราคาไม่ตรงกับบริการครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดดูดูข้อเท็จจริง ในในในข้อมูลที่ได้รับนั่นก็ถือว่าสูงนะครับ สูงแต่ถามว่าต้นทุน อันนี้ผมผมกลับเรียนในในในส่วนที่ยังไม่ไม่ได้เชิงลึกนะครับนะครับ ว่ามันก็ดูดูว่าสูงนะครับ แต่ที่เขาว่าเขามีต้นทุนที่สูงกว่าคนอื่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ และอาจจะแนะนำในเรื่องของการแสดงราคาสินค้าเขาให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น ถามว่าค่าพิมพ์เนี่ยหน้าละห้าสิบบาทได้ไหม
นั่นแหละฮะมันแพงขนาดนั้นเลยหรือโดนปรับ หนึ่งหมื่น บาทและต้องปิดบริการชั่วคราวจนกว่าจะชี้แจงรายละเอียดแต่ปรากฏผู้เสียหายหลั่งไหลกันมาฮะมีบางคนบอกว่าอันนี้น่าสนใจนะมาถ่ายเอกสารปริ้นเอกสารเมื่อห้าปีที่แล้วสั่งปริ้นสิบสองแผ่นเจ้าของร้านบอกกดปุ่มผิดกดไปห้าสิบแผ่น สั่งสิบสองกดผิดกดไปห้าสิบขอคิดเงินอีห้าสิบนั้นด้วย
เอาทั้งทั้งที่ตัวเองกดผิดเอง
<laughs> จ่ายเงินคือไม่รู้จะทำยังไงโดนจ่ายเงิน
โอ้
เขาเอาเขามาล็อกแขนไงถ้าไม่จ่าย
เขาไม่ให้ออก
เขาไม่ให้ออกก็จ่ายไปนี่พอเนี่ยพอเห็นข่าวปุ๊บรีบมามาเปิดตัวเลยแล้วก็ยังมีกรณีส่งของอีกเพราะว่าที่ร้านเนี่ยรับส่งของก็แพงมหาโหดเหมือนกัน ทางเมืองทองธานีกำลังพิจารณานะครับว่าจะยกเลิกการให้เช่าพื้นที่หรือไม่ครับ
อืม